เย็นมาก โอ้โห อากาศดีมากครับ ตอนนี้คือเวลาหกโมงครับ หกโมง ไม่รู้เท่าไหร่ แต่หกโมงแหละ เมื่อคืนคือหลับกันสบายมาก เพราะเราเดินทางกันข้ามวัน <laughs> ข้ามคืน ก็พอถึงที่พักง่วง สภาพนี้ ตื่นแล้วก็ละหมาด แล้วก็ออกมาเลย นะ แต่วิวสวยมากครับ ดูดู เนาะ เนาะ สว่าง อ่า สวยมาก สวยมาก สวยมากครับ ตรงนั้นนะ กำลังมี บุคคลปริศนาเซลฟี่อยู่
มื้อเช้าครับ วันนี้เราอยู่ที่
ลากูน่าลากูน่า
ลากูนเรีย ลากูน่ารีสอร์ท
ครับผม
สตูล จริงๆจะบอกว่าเช้าไหมตอนเช้าออกมาชม
สมจันทร์
เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ล่องเรือใช่ปะ ผมบอกอะไรให้ฟังไหมโคตรกลัวเลย วันนี้อาหารเช้า
ก็มี
เมื่อคืนก็แม่ต้องบอกว่าอัลฮัมดุลิลละผมกับเพื่อนๆนะมากันเนี่ย ก็ได้ว่าได้พักในหลังจากที่หนึ่งคืนหนึ่งวันไม่ได้นอนเลย
อืม
ทริปนี้ก็ยาวไปฮะ ก็สี่ห้าวันเนอะที่กว่าจะกลับที่ที่หมาย
ครับผม
ตอนนี้ถึงที่หมายเรียบร้อยคือสตูล เดี๋ยวสายๆวันนี้จะต้องไปอีกที่หนึ่งตอนนี้
สตูลน่ะมีที่เที่ยวหลายที่
แต่เราไปไปแล้วก็ไม่
ไปพร้อมกันทุกที่ไม่ได้
โอ้โหอาจารย์เราต้องมีเงินปูมานั่นแหละตั้งแต่กรุงเทพอะลงมาถึงสตูลอะต้องมีเงินปูทางมาเพราะว่าแต่ละที่ที่พูดอย่างนี้เนี่ยบางคนบอกเวอร์ไปหรือเปล่า
อืม
ถ้าคุณอยากจะเที่ยวนะ โดยเฉพาะที่เมืองไทยเราเนี่ยภาคใต้นะ
เขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยที่ท่องเที่ยวนะมากกว่าประเทศอื่นนะ
มันมันยังไง ถูกแล้วบางคนบางทีคนไทยเองอะเที่ยวไม่ทั่ว
จีน อืม ใช่
ถามว่าแค่แค่สตูลหน่อยนะ
ครับผม
สตูลแล้วก็ทางใต้
อืม
ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไปดูมาเลยอะบางทีเราเที่ยว ไม่ครบอะ แต่วันนี้นะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวขอทานมื้อเช้าก่อน
คุณทานอะไรเนี่ยทานโจ๊ก
โจ๊ก
หรือว่าข้าวต้ม
ได้หมดนะฮะ
มีปลา
มีปลากรอบปลาตัวเล็กตัวน้อย
เขาเรียกว่า ปลาข้าวสารแล้วก็มีถ้าเป็นถ้าเป็นโจ๊กก็ใส่ไก่ก็ต้มก็ใส่ไก่ไป
เรามากันกี่คนนะ
แปดคน
แปดคนแปดคนของเราเนี่ยมารวมกับทีมงานของบางฮาซันด้วยเดี๋ยววันเนี้ยเราจะไปล่องแก่ง
อืม
จะดูได้ว่าผมจะได้ล่องหรือผมจะได้นอน อาจารย์ว่าไง
ให้ใครไปล่องครับ
ให้ไปล่องฮะ
ให้คุณจะลอยในน้ำก็ได้ครับล่องกับลอยเนี่ยไม่เหมือนกันนะ
อ๋อไม่เหมือนนะ
เออถ้าลอยเนี่ยคุณคงจะต้องตกน้ำไปแล้วลอยเพราะว่าสภาพการคุณเนี่ยน่าจะลอย
อาหารเช้า ที่พักนี้นะผมก็แนะนำนะ ถ้าเกิดว่าใครแวะมาก็ลองปักปักหมุดมา ลากูน่ารีสอร์ทผมอะ บอกที่ผมไม่บอกที่อะเพราะอะไรวะผมไม่รู้จักไปตรงไหนก็พามาอืมมาไม่ถูกแล้ว
มาเองก็มาไม่ถูก
แล้วกาแฟกินมากกันหนึ่งแก้วได้ปะล่ะ
ถ้าคุณใช้แก้วเดียวดีครับ เพราะว่าประหยัดครับ ถ้าคุณกินหลายแก้วเนี่ยคนคนล้างก็ต้องล้างหลายแก้วเป็นกาแฟสดใช่ไหมหนึ่งช็อตหนึ่งช็อต
นะฮะ ใช่ แล้วกะที่เขาดูแลที่นี่นะต้องบอกว่าดูแลดีมากผมถึงบอกว่าแวะมาแวะมาแวะมาจริงๆอ่ะพูดถึงว่าในส่วนตัวผมนะผมอาจจะไม่มีตังค์ขึ้นค่าเครื่องบินก็ได้มั้ง
อืม อืม
เอาเป็นว่าสะดวกแบบไหนนะ
ก็เอาแบบนั้นแล้วกัน
เพื่อนๆมาเหอะแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่ามีคนที่รู้จักอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะ
อืม
ผมว่า work เลย
มีคนพื้นที่เนี่ยเวลาผมว่าถ้าเรามาท่องเที่ยวใต้เนี่ยถ้ามีคนพื้นที่ที่เรารู้จักเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์
เอออืม
การดำเนินการการเที่ยวเนี่ยจะมีความสุขมาก แล้วเราคุณจะได้บรรยากาศเย็นบรรยากาศหนึ่งก็คือการต้อนรับกับการเป็นวิถีของการเป็นมุสลิม
อืม อืม อืม
กับวิถีของการเป็นชาวบ้านที่ต้อนรับโดยเฉพาะแขกแขกบ้านแขกเมืองหมายความว่า
อืม อืม
คนมาจากในเมืองอย่างเช่นกรุงเทพเนี่ยหรือว่ามาจากต่างจังหวัดไกลๆอย่างเขาอย่างเงี้ยเขาจะชอบมากได้เป็นผู้ต้อนรับแขกผู้มาเยือน
อืม อืมก็วันนี้เราก็เรียกว่าเติมเสบียงใส่ท้องก่อนเพื่อนๆต้องตามนะว่าผมจะไปไหนแล้วดูว่าความกล้าของผมเยอะเปล่า <laughs> ไม่กันน้ำอะ <laughs> เออ เอาว่าขอกินก่อนแล้วกันนะตอนนี้นะ
ได้เห็นภาพในแพใช่ไหมเห็นภาพใต้น้ำอะสิตอนตกน้ำอ่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยดู ถ่ายอยู่ป่ะ
ไม่รู้
อ่ะนับไม่ป่าด้วย
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก
อ่ะ ไม่ถามไม่เอาสักทีนะ
อ้าว
นับแล้วเหรอหนึ่งสองสามปลาฉลามชื่น อ่ะเพื่อนครับตอนนี้เราเริ่มนะฮะทริปสำหรับวันนี้ที่บอกไปว่าจะมีทริปที่จะไปล่องแก่งกันนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่หมายอยู่ผมเนี่ยอย่างที่บอกไม่ได้มาเลยไม่รู้ว่าจะพาไปไหนคือเขาพาไปผมก็ไปแล้วก็ตามกันมานะแล้ววันนี้นะฮะบางฮาซันเองต้องบอกว่าต้องเอ่ยเลยแล้วล่ะเพราะว่าเป็นคนที่พาเรามาที่นี่แล้วก็ทีมงานของบางฮาซันอาหารทะเลตากแห้งที่สตูลจังหวัดสตูลเนี่ยนะครับพาทีมงานของเขาพนักงานของเขามาพร้อมๆกับเราเพื่อพาเรามาได้เที่ยวแล้วก็ล่องแก่งในวันนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวถ้าสนุกแบบไหนยังไงถ้ามีภาพหรือไม่มีภาพเดี๋ยวก็รู้นะฮะต้องตามไปฮะต้องตามไปให้ถึงที่ก่อนครับ เราถึงที่หมายแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยมาล่องแก่งเนี่ยแต่เผอิญขณะนี้ที่ผมกำลังคุยกับเพื่อนๆตอนนี้นะมันมีฝนตกลงมาแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่บางหลีบางหลีล่องแก่งวันนี้เนี่ยเรามากันเป็นเกือบร้อยว่ารวมกับ ทีมงานของบางฮาซันเขาด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะครับ กิจกรรมล่องแก่งครับเพื่อนๆบอกแล้วว่าเมื่อกี้ฝนตกใช่ไหมตอนนี้เนี่ยฝนไม่มีแล้วอากาศดีอัลฮัมดุลิลละห์ผมถามว่าอยากล่องไหมอะอยากนะกลัวไหมอะกลัวว่าไงจ๊ะบางกะบิด เป็นไงฮะ
อยากไปล่องครับ
อยากไปล่องเหรอฮะ
วันนี้ผมจะพาคุณไปเองครับธรรมดาผมจะพาภรรยาไปแต่เนี่ยผมต้องพาคุณไป
อ่าคุณต้องไปกับผม
<laughs>
แต่ดูหน้าตากล้องมาสิตากล้องก็มานี่
ทำไม
ก็เห็นครึ่งหน้า
แล้วเจอกันนะป๋า
ได้
บายบาย
คุณอาจารย์ แล้วจะไหวไหม
เอาบังไม่รีบเหรอ
ไม่รีบครับนอนต้องตื่นก่อนครับมาไป
อ๋อโอเคไป
เดี๋ยว
เราเรื่อยๆมา
วันนี้เราต้องไปด้วยกันนะ
โอเคได้บังไปจัดไป ป๋าโอ้ย
เอาภาพ ไม่หมายถึงให้การพายปกติ
ไปนู้นเลยไปนู้นไปข้างๆสิ
โอเค
เออเออ
มีฝนนะฮะเพื่อนๆฝนตกลงมาปรอยๆน้ำไม่แรง
ถ้าน้ำเปลี่ยนสีต้องรีบพายหนีเลยนะครับ
ฮะ
หรือว่าขึ้นฝั่ง
ไม่ใช่พายจ้ำพายจ้ำใช่ไหม เป็นด้วยเหรอ
เออ เอาดีๆอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ต่อต่อมา
อาจารย์ครับ
แหมโอ้เมื่อกี้ก็
แหมแย่ ผมมันจะตีพายหนีแล้วเนี่ย เออเนี่ย
โอ้เมื่อกี้ก็ตกใจเลย
เออ
เออใช่ใช่ใช่
อ้าวคนหนองจอกมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย แต่ก็เป็นช่วงน้ำ
ทุกคนไม่ต้องสังเกตนะครับว่าทำไมผมไม่ทำอะไรเลยนะฮะดูครับมือนี้ฮะว่าง มือนี้ก็ว่างนะครับเพราะว่า ครับตามนั้น ครับผม เอา อันนี้เรียกน้ำเริ่มเชี่ยวไหมไหมฮะ
ใช่ใช่
เชี่ยวอ๋อเริ่มเชี่ยวแล้วนะครับจังหวะนี้จะเป็นยังไงฮะ โอ้ยเป็นไงครับโอ้ย
อ๋อกิ่งไม้เดียว
โอ้ย โอ้ยตอนนี้กิ่งไม้เยอะมากครับ โอ้โห แทบจะปาดหน้าตอนนี้เรากลับหลังมาแล้วครับกลับกลับกลับเรือนิดนึงฮะ
กลับเรือ
คุณคุณตรงนั้น โอ้ย อ่ามีด้านหน้าอีกอีกเวฟนึงมีโอ้ย ไปอืมอืม ไอ้ฝนก็ตกด้วยนะครับ
ทำไม
ฮัลโหล ว่าอย่างไร โอ้โอ้หินโอ้ จะรอดไหมครับเนี่ยว้าว ไปครับไปครับ อือหือ โอ้ยโอ้ยหินด้วยโอ้ นี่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  นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่
หนีอยู่เดี๋ยวหนีหนีไปหนีมา
นี่ไปนี่มาเขาฟังเฉยเลย
เอาอยู่
อืมเอ้ยน้ำนิ่งแล้วครับจังหวะนี้นี่
ลึกแรงเนี่ยไม่ห่วง
นี่ นี่ครับ นี่ฮะยูนุตออนทัวร์ฮะ
เออลืมอย่าหมดไม้เลย โอ้ยได้เหงื่อเว้ยได้แรงอกเว้ย เฮ้ย ต้องพายเทียมเหมือนกันเนาะ ลูกน้ำเจ้าพระยา
โอ้ตอนนี้กลับมาอีกแล้วโอ้หินก้อนเบลเลอร์เฮ้ยอืม
เนี่ย
ครับ
โหเรื่อง ตอนนี้คอปเตอร์ไม้พัดเหรอ
ไม้พัดไม่ได้เอาไว้พายแต่ให้เอาไว้หมุนเฮ้ยไอ้บังใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวจะเย็น
จำแล้วครับจำแล้วจำแล้ว
เอ้ยลูกน้ำเจ้าพระยาเว้ย
ไป
ใหญ่นะเนี่ย
นะ
นี่นี่บอลสปอนเซอร์ใหญ่
ไงครับ
จะจะจะเอาไว้นี่หน่อยจะเอาคลิปด้วย
เอาเป็นคลิป
เออโอเค
ช่วยช่วยส่งคลิปไปด้วย
จัด
ดึง ดึง
โอ้ยนี่จักรจันทร์แต่วันเลยนะเสียงจักรจันทร์นะจักรจันทร์มีนกด้วยไม่รู้นกอะไร
อืม สุดยอดโอ้ย
เอ้ย ไอ้แมสปะเองวะ
ไหน ไหน <laughs> คุ้นคุ้นอยู่
ต้องไปพ้นกิ่งของกิ่งไทย
ไหลไปแล้ว ไหลไปเรื่อยๆตรงด้านหน้ามีกิ่งไม้เก่งเก่ง
จริงจริงจริง นอนนอนลบ
<laughs> หิน ตอนนี้ก็ไม่แรงมากแล้วครับ เรื่อยๆฮะเรื่อยๆ
เฮ้ยโอ้โหกิ่งนี้เรารอดไม่พ้น
โอ้ว่ะโอ้ยบัง
ตัวบัง ล้มแน่เลย
ว้าย
ของเก็บของเก็บ
โอ้มีกิ่งด้านหน้าอีก
เออลบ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 ลาว
ลบลบ โอ้ยกิ่งไปเลยตอนนี้มาอีกเวฟ
ไม่ใช่ปู ตอนนี้ปูขวางหลังเรา เฮ้ยเรามาก่อน
เรามาโผล่ตรงไหนโอ้ อืมถือว่าเย็นมากครับโอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย โอ้ยด้านหน้านี่สองทางแยกครับมองทางซ้ายทางขวาเราไปทางขวาฮะ ไปครับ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 ตรงนี้หินก้อนใหญ่ครับหินก้อนใหญ่โอ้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 เรียบร้อยเรียบร้อย
ตัวทับเรานะนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวยังไงยังไง
ลงก่อนลงก่อน
ลงก่อนนะ
ลงนี่ลงนี่ เฮ้ยเอาไปล็อกขวาหน่อยนะ
เอ้ย ล็อกขวาใช่ไหมโอ้ล็อกขวาล็อกขวา
เราก็ตาม
โอ้โหโอ้ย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  เยี่ยมยอด
ดิบดิบดิบเรือ
อ่ะอ่ะ อ่ะดิฟดิฟเรือนิดนึง มาแล้วครับมาแล้วครับ skill การพายเรือ
เฮ้ยชนเด็ก
มาแล้ว เอาเอา
ไอ้ลบขาวนี่
มาไงน้อง
นี่
นี่โอ้ยใจได้ใจได้
แชมป์แชมป์คนเดียวเลย
ครับเส้นนี้ที่เรามาครับทางขวาฮะนิ่งครับมองไปทางซ้ายฮะโอ้โห
เขาเลือกนิ่งไว้ก่อนแปดกิโลนะครับเนี่ย
ไปกิโลนะครับ
สุดยอดเร็ว
พักเรือ
ครับ
พักเรือ
พักไม่ไหวครับกำลังมาแล้วแล้วใกล้มาแล้วเขาจะมา
กำลังมาคือตอนนี้มีบางคนกำลังมาครับคือเรารอก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ขอแช่น้ำก่อน
อยู่แล้วผมนี่ครับมือไม่พายฮะเอาเท้าลาน้ำเรียบร้อยนี่ไม่ไม่พายเหรอ ตั้งไว้เฉยๆ ผมไม่พายเฮ้ยเย็นดีนะ
เดี๋ยวมีเวลาเหลือใจเย็น
มันเย็นละ มาแล้วครับมาแล้วครับเราจะผ่านตรงนี้ไปได้หรือไม่
นั่นแหละมุมนั่นแหละเราเล่าดิเออ
ไป โอ้ยเดี๋ยวจะรอดไหมเนี่ย
รอดดิ ไอ้ลำเมื่อกี้มันก็ไปนี้ไหมฮะ
เออใช่แต่
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น นี่คือตอนนี้เราเล่นของเสีย นี่
เดี๋ยว หน้าบาบเลย อ้าว อ้าว อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค หัวจะได้
เดี๋ยวไปหนึ่ง น้ำเข้าจมูก
ไปบัง
ฟ้าเปิดแล
ไม่ต้องห่วง้
วฝนไม่ตกแล้วเย
ไป อันนี้ฝนหยุดแล้วครับเดี๋ยวจะแดดนี่จะจะเพลินหน่อยฮะ
้ ฟ้าเป็นไงบ้าง
นะโอ้ทริปนี้นะ จริง ๆ แล้วนะเพื่อนๆ มันถึงท่าที่จะต้องขึ้นแล้ว แต่เขาบอกให้เราไปต่อ ก็เห็นเรามันกันสงสัยเดี๋ยวเราเราสนุกยังไง
หมด
ไอตอนไอตอนจะกลับมามายังไง
ออกอ่าว เดิน
เดิน
เดินโอเคเลยโอเคเขาหยุดพักกัน
พี่เขาฉายเดี่ยวครับ พายคนเดียวสองลำครับสามารถพิเศษครับ
โอ้เก่งมากครับโอ้สองลำเลย เอามั่งไหมบัง
ฮะ
เอามั่งไหม
โอ้ไม่ฮะแค่เราสองคนก็ไม่ไหวแล้วครับเราประวัติศาสตร์ไม่มีความนะครับ
มีแต่เกย
แต่เราเกย
เกยเกย
เกยหิน ให้ให้
ครับตอนนี้
เดี๋ยวให้น้องให้น้องทอดสมอไปก่อน
<laughs> เยี่ยมยอด นี่เราเปลี่ยนมาอยู่ท้ายขบวน
อ่า
นี่ครับสะบัดไปแล้ว
ใช่ จะเข้าทะเลชายหาดเห็นทรายไหมนึกว่าชายหาดโน่นความไปสอง
โอ้ร่วงสองไปเกิน ไปถึงโอ้นี่ไงเอ้ยได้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  น่าจะยังมั้งอันนี้เขา
น่าจะหมดแล้วแหละ
น่าก็หายไปเยอะอยู่นะน่าจะยังบ้างนู่นไงมีด้านหน้าอีก
เอา
มีอีกโค้งมีอีกโค้ง
โอ้ยอยู่โอ้ยทำอะไรกันนะ
อีกโค้งเอ้ย เราจะไอเดียวเดี๋ยว
ไม่ ประวัติศาสตร์แล้วซ้ำรอย
ปอชายจับลอยไม่ได้ไม่ได้เออไอ้ ดิฟมาแล้ว
เนี่ยเล็งไว้นี่เกมเห็นไหมเนี่ยเล็งตอนนี้ไม่ดี
มา อืม มีเล็ก
รอภาพเขานะ
ครับโมนี่ครับ
โอ้ รอดเว้ยรอดเว้ย
ตามเอ้ารอดรอดรอดเลยรอดเฉยเลย
เนี่ยอันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นไอ้แฟน
นี่ครับ เฮ้ย ไม่รุ่น ไม่รุ่น โอ้
ไอ้อันนี้ปราบเตียนปราบเตียน
เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกลำ
ปราบเตียน
นี่
นี่แหละคือเหตุผลที่ไม่พายก่อนไง เราก็ได้รู้เกม
เอาดูเกมก่อน
เออ
โอเค
คนครับ
ดานะฮะล่องแก่งมาเนี่ยสำหรับบังหลีเนี่ยจะประมาณแปดกิโลแต่วันนี้เราเลยแปดกิโลละ จริงๆเราต้องคิดตั้งแต่เมื่อสักครู่แล้วเขา
ทริปทริปพิเศษใช่ไหมครับ
ที่พิเศษโอ้ยและที่สำคัญเพื่อนๆเฮ้ยวันนี้ผมได้คู่หูฮะสบายพายเรือเก่งมาก
มันมันช่างสบายเหลือเกินครับพี่น้อง ไปไหนก็ไม่รู้นะเรา
ไม่พายครับ มือไม่พาย
หวักน้ำจำได้
แป๊บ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  พักแล้ว
มาจุดพัก
ไปจุดพัก
จุดพักเรือเราเราได้แค่น้ำ
นะเดี๋ยวลงสักหน่อย
ว่าว่าได้
ปลายังไงนะ
ฮะ
ยังไงนะ
นี่ไงพายมาเนี่ยจะขึ้นท่าแล้ว
เพิ่งรู้ว่า
นั่งหัว
นั่งหัวแล้วก็
คนนั่งหัวคือนั่งท้าย
โอเคสลับกัน
อ้าวจะถึงจะถึงแล้วนะเพื่อนๆนี่มาพักกลางกลางทาง
เออ มามาดูว่าทำไมเรือมันไปปกติ
และยิ่งไปกว่านั้นนะพวกเรานี่นะ
อยู่กลางเกาะไม่ติดเกาะนะ
ชุด ชุดสุดท้าย
อ๋อปิดปิดทริป
เดี๋ยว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 ผมเหนื่อยมากเลยเดี๋ยวผม
เอา ล้างหน้าล้างตาก่อนเออก็ได้สดชื่น
ล้าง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  เอาเอาแบบไหนเอาแบบไหน
เอาเอาเอาฉัดเอาแฉกแรกก่อน
จากแรกก่อนครับเราเหนื่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สดชื่นใช่ไหมครับแล้วถ้าอย่างนี้ล่ะครับ
สดชื่นครับ เอาควักให้เต็มที่ อ้าว อ๋อ
สดชื่นไหมครับ
พอได้น้ำ
พอสดชื่น
ได้น้ำได้น้ำ
ไปเรา
ต่อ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 
มาถึงกันแล้วเราเนี่ยติดติดท้ายเอ้ยเขารอเราคนเดียวเขารอเรา
เราก็ถึงกันแล้ว
รออยู่
นับยอดแล้วไปไม่ได้แล้วติดทศแล้ว ถ้าไม่ติดทศเขาให้เราไปแล้ว
เฮ้ยเขาบอกว่าเขาจะเอาเรือขึ้นรถนะเราเดิน
เอา
ครับจบทริปแล้วฮะล่องล่องแก่งเราใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงได้ไหมเพื่อนๆ
ได้
สองชั่วโมงนะประมาณประมาณสิบกว่ากิโลจริงๆแปดโลนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเขารอดูฮะบนฝั่งเขารอเราเพียบเลย เราเนี่ยเวลาเท่านี้แหละครับ
ทริป วี ไอ พี ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน <laughs>
แขก วี ไอ พี